ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษนะฮะประจำเดือนธันวานะก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์และแสดงความคิดเห็นนะครับผมทำคลิปมาก็ได้ประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะนะฮะก็ประมาณช่วง เดือนสิงหากันยานะตุลาพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะครับก็มีผู้ติดตามอยู่ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับยังไงผมต้องกราบขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะก็ต้องขอบอกเลยว่าลัคนาราศีเมษนะฮะเบาขึ้นเยอะเลยนะฮะตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยผมก็ยินดีด้วยนะฮะมีลูกค้าหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษานะตรวจดวงชะตาในช่วงที่ดาวพฤหัสตกภพมรณะค่อนข้างจะเยอะนะติด top chart พอสมควรนะก็ตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะครับพอดาวเข้าภพสุภะนะฮะสิ่งต่างๆก็ให้คุณกับดวงชะตานะสำหรับชาวราศีเมษรวมทั้งดวงประเทศไทยด้วยนะและก็ดวงโลกด้วยนะมันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกับชาวราศีเมษนะฮะมากเลยตอนนี้นะครับอ้าวเรามาดูการดาวประจำตัวนะฮะดาวประจำตัวของชาวราศีเมษนะครับตั้งแต่วันยี่สิบสี่เนี่ยนะครับก็คือตนุไปอยู่อรินะยี่สิบสี่กันยาไม่ค่อยโอเคนะฮะทีเนี้ยพอตัวเอง มาอยู่ในราศีตุลเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าตัวเองก็มีการวุ่นวายเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนอะไรเงี้ยและได้ตำแหน่งปะมันก็มีทั้งที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศีเมษเนี่ย นะวุ่นวายเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามพอสมควรนะครับตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนนะเป็นต้นมานะครับแล้วก็นะฮะจะย้ายนะครับไปอยู่ในเรือนของมรณะโอ้โหนะ คือด้วยดาวประจำตัวนะครับของเดือนธันวายังไงขอให้ชาวราศีเมษระวังนิดนึงนะคือตัวเราเองเนี่ยไปเป็นเกษตรคือตัวเราเองแข็งแรงอันนี้เรายอมรับเราแข็งแรงนะนะครับเป็นเกษตราธิบดีนะนั่นหมายถึงว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มาก้ำไกลมันก็มีเกณฑ์ที่จะหายนะมันก็มีเกณฑ์ที่จะดีเพราะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าให้ให้ผลในเรื่องของความเข้มแข็งอะตัวเราเองเข้มแข็งนะแต่คำว่าตนุไปมรณะเนี่ยสิครับโอเคถ้าเป็นในเรื่องของภาคจิตวิญญาณถือว่าโอเคเลย the best นะมีเกณฑ์ที่จะปฏิบัติธรรมเข้มแข็งเข้มเอ่อเข้มแข็งดีนะครับคือครูบาอาจารย์มากันเต็มอะมากันเต็มมีญาณหยั่งรู้มี สิ่งสัมผัสพิเศษอะไรเงี้ยมันมีอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของมุมมองความคิดขอให้ระวังนะอย่าไปคิดอะไรที่มันเป็นในแง่ลบนะบางคนก็ทำตัวสังกตายนะบางคนไม่มีความสดใสไม่มีความร่าเริงนะฮะบางคนก็คิดมากนู่นนี่นั่นนะก็คือตรงเนี้ยให้เราปรับที่สภาวะของเรา นะให้เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเพราะดาวเขาเดินแค่หลักเดือนนะพอตนุเนี่ยมันไปอยู่ในภพมรณะบางครั้งก็เป็นคนที่ดื้อรั้นนะและยิ่งดาวอังคารเป็นดาวเทพเจ้าสงครามด้วยเนี่ยใครพูดก็ไม่ฟังอย่างนี้คุณต้องระวังไว้นะนะบางทีมันอาจจะทำให้วาสนาของเรามันมีปัญหาได้เหมือนกันนะเพราะพอตนุเนี่ยเวลามันเข้าภพอริเข้ามรณะเข้าวินาศเนี่ยมันมักจะมีปัญหากับเจ้าชะตานะแต่โอเคอ่ะคือคนราศีอื่นเวลาดาวเขาตกมรณะเนี่ยเขาให้ระวังเรื่องสุขภาพแต่บังเอิญชาวราศีเมษเนี่ยนะสุขภาพดีเออเพราะมันเป็นเกษตรนะดาวเขาเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็นะให้ระวังเรื่องมุมมองความคิดนิดนึงนะแต่ถ้าปฏิบัติธรรมได้หรืออะไรได้จะเสริมดวงชะตาเลยนะเพราะดาวเป็นเกษตรเนี่ย อยู่ในเรือนเกษตรเนี่ยค่อนข้างจะให้คุณและตนุเราอยู่ในเรือนมรณะบางคนสนใจในศาสตร์เร้นลับนะ นะเกี่ยวกับในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ก็ได้นะหรือบางคนก็อาจจะเข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้คุณเกี่ยวกับดวงชะตานะบางคนเนี่ยอาจจะไปสักเลขยันเต็มตัวเต็มอะไรก็ได้นะเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นธาตุลมไงนะครับพอมันเป็นธาตุลมเนี่ยมันก็เกี่ยวกับพวกอักขระด้วย นะ ก็เกี่ยวบางคนก็สักเต็มตัวเลยบางที <laughs> นะอย่างนี้เป็นต้นนะอ่าบางคนแบบงงเฮ้ยทำไมลูกฉันกลับมาโอ้โหลายพอยเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะหรือแฟนฉันเออมันเป็นลายลายพอยเลยนั่นแหละครับดาวนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเกี่ยวกับพวกสักพวกอะไรพวกนี้นะครับทั้งสักอาคมทั้งสักศิลปะเนี่ยได้หมดเลยนะมันก็มีเกณฑ์นะครับผมอ้าวต่อไป คือดาวพระอังคารนะวันที่สิบพฤศจิกายนย้ายมาอยู่ในราศีเอ่อพฤศจิกนะครับในเดือนเขาเรียกว่าเดือนธันวาคมเนาะนะครับก็ประมาณปลายๆอ่ะยี่สิบห้าธันวานะ นะช่วงคริสต์มาสอีฟพอดีเลยปลายๆนะครับ นะก็เดี๋ยวต่อไปนะดาวพระอาทิตย์นะครับที่เป็นเจ้าเรือนของสุภะความสุขความเจริญความสำเร็จสิ่งดีงามแก้วสารพัดนึกผู้ใหญ่สนับสนุนรักใคร่กันอย่างดีนะก็วันที่สิบเจ็ด นะครับคือช่วงสิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยยังติดติดขัดขัดอยู่นะก็ขอให้เข้าใจเถอะนะครับว่าเจ้าเรือนปุตตะนะอันนี้เจ้าเรือนปุตตะอันนี้เจ้าเรือนสุภะนะปุตตะบุตรบริวารนะคนช่วยเหลือมาอยู่ในภพมรณะช่วงนี้ให้ระวังนะมีอยู่สองอย่างนะบางคนทำ ร้านอาหารเนาะมันต้องใช้คนงาน ทีนี้ลูกน้องอยู่ดีเจ็บไข้ได้ป่วยเฉยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางคนเนี่ยก็ไม่พร้อมที่จะทำงานให้เรานะหรือบางคนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะทำให้เราเนี่ยขาดคนช่วยเหลือเพราะเป็นอิทธิพลของปุตระอย่างนี้เป็นต้นนะรวมทุกสายงานเลยบางคนก็เป็นสายงานก่อสร้างอาหารนู่นนี่นั่นได้หมดเลยก็คือขาดคนช่วยเหลือในช่วงนี้นะบางคนก็ลูกค้าผมจากต่างประเทศนะกำขมับเลย <laughs> กุมขมับเลยโอ้โหหาลูกน้องช่วยเหลือไม่ได้อย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์อยู่ก็คือ ก็ขอให้รู้ว่ามันเป็นช่วงของดาวเจ้าเรือนมรณะไอ้เจ้าเรือนปุตระ มาอยู่ในภพมรณะเนี่ยมันเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เราก็ ให้เข้าใจเราจะได้รู้ดวงดาวนะครับก็เดี๋ยวพอวันที่นะครับนี่คือคือเข้ามาวันที่สิบเจ็ดพยเนาะเดี๋ยวพอสิบเจ็ดธันวาคมก็จะหมดปัญหาเรื่องนี้แล้วนะลูกน้องจะเยอะและลูกน้องจะดีและลูกน้องจะช่วยงานโหสนับสนุนให้เราจากคนที่เคยขาดงานนู่นนี่นั่นนะดีนะกลับมาช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะรวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนเพราะดาวสุภะเนี่ยก็แปลว่าความสำเร็จเนาะนะก็คือ ลูกน้องก็ช่วยผลักดันนะให้เราสำเร็จบางคนมีทำธุรกิจที่มันต้อง เอ่อเกี่ยวกับผู้คนมากมายนะมันก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้ลูกน้องที่มีคุณภาพศักยภาพเข้ามาในช่วงนี้นะนะต้องบอกว่ามีศักยภาพมีเกียรติด้วยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวของเกียรติยศชื่อเสียงนะทีนี้เกียรติยศชื่อเสียงมาอยู่ในเรือนสุภาเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์นะครับที่หน้าที่การงานอะไรเงี้ยประสบผลสำเร็จนะเพราะคำว่าปุตระนะมาอยู่สุภะนะความสุขเขาเรียกว่าความสุขมาเรื่อยๆนะเราจะแปลว่าความสุขก็ได้สุภะนะปุตตะแปลว่าใหม่ๆก็ได้เหมือนกันก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับชาวราศีนะครับเมษหลังจากที่ผ่านวิกฤตมาพอสมควรนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับ ดาวพระอังคารนะไปแล้วนะฮะต่อไปดาวพระพุธนะดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือของการติดต่อเลยนะเทพเจ้าการติดต่อนะรวมทั้งเป็นเทพเจ้าของการแก้ไขปัญหานะการเจรจานะวันที่สามธันวานะคือตอนที่อยู่ตรงเนี้ยนะก็ยังดีอยู่นะนะแต่ว่าตอนเนี้ย พอคำว่าการติดต่อของเรามาตกภพมรณะในวันที่สามนะแต่มันชั่วครู่มันแป๊บเดียว นะช่วงเนี้ยคำว่าสหชาไปมรณะให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง หนึ่งนะจุดที่หนึ่งนะนะคือไปสัมพันธ์กับดาวเอ่อคือวันนี้มาวันที่สามนะอันนี้มาวันที่ยี่สิบห้าเอาตรงนี้ก่อนเอาวันที่สามกลับไปก่อนนะ คือการติดต่อนะมามรณะช่วงนี้การติดต่อไม่ดีการประสานงานไม่ดีนะครับคือถ้าเราชาวราศีเมษเนี่ยเวลาไปติดต่ออะไรต้องใช้สติมากๆเลย นะใช้คำพูดที่มันค่อนข้างที่จะ เอ่อพอมรณะเนี่ยมันกลายเป็นว่าพูดน้อยนะและดาวพุธเนี่ยเป็นเรื่องของสติปัญญาด้วยนะ เป็นสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณสมองอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมาตกมรณะบางทีมันตื้อนะบางทีมันคิดอะไรไม่ออกนะมันตื้อตื้อตึงตึงอะไรเงี้ยช่วงวันที่สามธันวานะนะครับคุณจะเริ่มมาโอเคสติปัญญานู่นนี่นั่นโอเคเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบห้า นะครับเออวันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันที่ยี่สิบเอ็ดย้ายมาอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยช่วงนี้แหละ ช่วงนี้คุณจะจินตนาการเลยละการติดต่อคุณคุณจะเข้าไปใน การติดต่อเนี่ยจะเจอแต่กลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพนะเพราะสุภะแปลว่าชื่อเสียงนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเข้าไปเจอนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะที่มีหน้ามีตา นะครับทางสังคมทำไมต้องทางสังคมก็มาจากเจ้าเรือนสหชะไงเนี่ยคือทางสังคมนะสุภะก็แปลว่าผู้ใหญ่นะอาจจะเหมือนกิจการงานของเราก็ได้อะไรก็ได้ที่มีการปฏิสัมพันธ์นะทำให้เราประสบผลสำเร็จเพราะการเพราะคำว่าสหชะคือการติดต่ออยู่แล้วนะพอติดต่อมาในเรื่องติดต่อเพื่ออะไรติดต่อเพื่อให้เราเองเนี่ยมีโปรเจกต์มีงานให้มันเจริญงอกงามเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตระนะมาอยู่ในเรือนสุภะนะ บางคนก็อาจจะมีงานมากขึ้นนะได้รับเกียรตินะครับมีเกียรติงอกขึ้นมาจากการติดต่ออะไรเงี้ยในสังคมมีชื่อเสียง นะอันเนี้ยให้คุณกับดวงชะตานะครับแล้วนะฮะตรงนี้ คือดาวพระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะครับพอเจ้าเรือนอริมาอยู่ในเรือนเอ่อมรณะนะอันนี้ไม่เป็นไรนะศัตรูใครที่เป็นศัตรูเราเนี่ยมีล้มหายตายจากก็ไม่ต้องไปตกใจนะนะไอ้คนที่มาประมูลงานกับเรานู่นนี่นั่นบางครั้งเอ้ยแพ้ภัยแพ้ภัยนะเออหรือมีการผิดพลาดได้เหมือนกันนะเพราะว่าเจ้าเรือนอริมันไปมรณะอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีเกณฑ์นะแต่ก็ช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวเองนะสามธันวายี่สิบเอ็ดธันวามาแล้วนะก็มาอยู่ในเรือนของสุภะนะพออริสุภะเนี่ยนะครับบางครั้งอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะก็คือสุภะแปลว่าผู้ใหญ่อ่ะ บางครั้งคำว่าอริมีศัตรูก็ได้มีศัตรูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้เราก็ต้องระวังนะ ก็คือมันก็มีเกณฑ์แหละแต่มันก็เปอร์เซ็นต์น้อยอะนะบางทีพูดไม่เข้าหูอย่างเงี้ยนะหรือว่าเอ่อตกลงกันไม่ลงตัวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการโต้วาทีกันนิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าดาวตรงเนี้ยเดี๋ยวกองกันเยอะเลย ห้าหก ตัวเนี่ย ก็ให้ผลเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนั่นแหละนะครับผมให้ผลเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแต่ไอ้ส่วนระวังเราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าไอ้การติดต่อเนี่ยนะกับคำว่าอริเนี่ยนะครับมาอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งให้คุณแล้วก็ให้โทษถ้าเรามีสติให้คุณแน่นอนเพราะว่าเราจะไม่ไปทำอะไรที่ให้มันเสียหายอยู่แล้วนะเราก็รอดนะเพราะคำว่าอริเนี่ยมันแปลว่าบริการแปลว่าช่วยเหลือก็ได้นะอาจจะมีคนช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จอะไรก็ได้ทีนี้เนี่ยไอ้ดาวที่มันมาย้ำให้เราว่าสำเร็จแน่นอนคือดาวพฤหัส เนี่ย นะครับดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วสุภะเป็นเกษตรนะทีนี้อีกเรือนนึงเป็นเจ้าเรือนวินาศนะวินาศแปลว่าการช่วยเหลือ อ่าแปลว่าการผลักดันเนี่ยผลักดันผลักดันลัคนานะก็คือจริงๆถ้าเราตั้งลัคนาไว้ที่ <coughs> ราศีมีนนะ เท่ากับว่าดาวราศีเมษคือตัวเราเป็นกระดุมพระอ่าผลักดันให้เราประสบผลสำเร็จอย่างนี้ก็ได้นะต่างถิ่นต่างแดนก็ได้คำว่าวินาศเนี่ยบางทีเราจะมองว่าเอ่อเป็นกักขังจองจำนู่นนี่นั่นมันมีเกณฑ์นะถ้าเกิดว่าคุณทำสายงานอาชีพที่มันเสี่ยงคุณก็มีเกณฑ์นะครับแต่ว่า ตำแหน่งเนี้ยพอวินาศนะครับมาอยู่ในเรือนสุภะนะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือบางครั้งโดยไม่คาดฝันนะทีนี้เราต้องเอาไอ้ความสูญเสียตรงนี้ออกไปเลยเพราะว่า เจ้าเรือนเขาเป็นเกษตราธิบดีแล้วนะเราจะบอกว่าโอ้ยระวังนะผู้หลักผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นจะทำให้คุณเดือดร้อนอะไรมันมีเกณฑ์เหมือนกันแต่ว่า ด้วยความเป็นเกษตรนะเราจะเจอผู้ใหญ่ที่ดีอ่ะที่มั่นคงที่พอจะมีศักยภาพผลักดันช่วยเหลือให้เราประสบผลสำเร็จนะเพราะในเรือนสุภะเนี่ยก็มีทั้งเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็มีเจ้าเรือนวินาศนะครับมาอยู่ตรงนี้เนี่ย นะเราเองก็ต้องมีเกณฑ์คือพูดง่ายว่าต้องไฟอ่ะมีมีเหตุให้ไฟและประสบผลสำเร็จนะครับนะเพราะคำว่าอริมาสุภะบางครั้งก็ถูกกลั่นแกล้งในรูปของสายงานมันมีอยู่นะส่วนคำว่าวินาศ สุภะนะถ้าเอาตามเกณฑ์เอาตามอะไรเนี่ยเขาบอกมีการถูกปล้นตำแหน่งถูกแย่งตำแหน่งอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเกษตรปุ๊บเนี่ยเขาให้อ่านว่ามีการสนับสนุนมีการช่วยเหลือแบบลับๆนะและการบริการการช่วยเหลือเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบลับๆนะเพราะดาวพระพุธเนี่ยเป็นการบริการเป็นช่วยเหลือด้วยนะเนี่ยอันนี้ช่วยเหลือ อันนี้บริการมาจากเจริญอริหรือการต่อสู้แข่งขันก็ได้ นะ เพราะเราก็มีเกณฑ์ที่จะชนะอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าเรือนอริมันมามรณะตอนนั้นนะเราก็มีเกณฑ์นะวันที่สามธันวานะพอวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาเนี่ย มาตำแหน่งนี้ก็ให้คุณนะครับเพราะคนราศีปัสสาวะเกณฑ์เนี่ยนะครับนะก็คือจะมีราศีเมษและมีราศีพฤษภและมีราศีสิงห์เนี่ย คือเขาออกแบบมาแล้วว่าทำงานเก่งแล้วก็แก้ไขปัญหาดีเพราะว่าดาวที่เป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เขาเนี่ยจะอยู่ในภพที่สิบกับอยู่ในภพที่ หกนะครับเดี๋ยวพอดาวศุกร์ย้ายไปตรงนี้ก็ให้คุณกับดวงชะตาอีกนะครับอ่ะต่อไปดาวศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยอันนี้เป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับ และก็เป็นเจ้าเรือนคู่ของชาวราศีเมษไปหาเลขศุกร์เอ่อเลขหกมาใช้นะ นะครับก็จะให้คุณกับดวงชะตานะจ๊ะนะเพราะว่าราศีเมษเนี่ยเจ้าเรือนการเงินเจ้าเรือนคู่ครองจะไปพร้อมกันนะ นะที่ใดมีรัก ที่นั่นมีเงิน <laughs> ที่ไหนมีเงินที่นั่นมีรักเออสำหรับชาวราศีเมษนะทีนี้เนี่ย ราศีเมษนะจะมีดาวการเงินนะครับวิ่งเข้ามาอยู่ในวันที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่ายี่สิบสี่พฤศจิกายนนะกระดุมพระสุภาหาเงินง่าย นะช่วงนี้เราจะหาเงินง่ายหาเงินได้จากผลงานของเรานั่นแหละนะบางคนผลิตสินค้านะมาเยอะๆมากๆก็อร่อยถ้าเป็นอาหารก็อร่อยนะถ้าเป็นสินค้าก็เป็นสินค้าที่ ถูกต้องตามตลาดเป็นที่นิยมนะเพราะกระดุมพระสุภะเนี่ย นะมันแปลว่าการเงินเจริญอ่ะ การเงินดีมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินอย่างเงี้ยนะก็ราศีเมษก็โอเคแล้วเจ้าเรือนก็เป็นเกษตรด้วยอันนี้ก็ให้คุณกับดวงชะตาเลยนะรวมทั้งคู่ครองด้วยคู่ครองไปสุภะก็ได้คู่ครองดีถ้ามีแฟนในช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองดีคู่ครองมียศมีตำแหน่งมีชื่อเสียงมีเงินมีทองมันมีเกณฑ์นะช่วงนี้นะนะครับมันก็มีเกณฑ์นะหรือบางคนก็ นะแฟนเฟิร์นก็ช่วงนี้นะจากที่เคยมีปัญหากันนะก็ดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะก่อนหน้านั้นตอนที่ตกมรณะนี่ก็แย่อยู่เหมือนกันนะดาวศุกร์ที่ตกมรณะนะอ่าแล้วทีนี้เนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ นะครับสิบแปดพฤเอ่อสิบแปดนะครับอันนี้ดีเลยสิบแปดธันวานี่ดีเลยนะครับ ทำไมถึงดีอ่านั่นหมายความว่าทั้งการเงินทั้งคู่ครองเพศ ตรงข้ามหุ้นส่วนคู่สัญญา ไม่อยู่ในเรือนกัมมะแล้วตรงนี้อยู่ภพที่สิบนะครับถ้าคุณมีเลขหนึ่งนะครับเลขสองนะครับเลขสามนะครับแล้วก็เลขหก นะครับนะฮะ อยู่ในภพอริหนึ่ง สองนะครับสาม หกอยู่ในภพอริและภพที่สิบ นะฮะเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง อุดมปัสสาวะเกณฑ์นะครับผมอย่างนี้เป็นต้นนะก็คือนะครับ นั่นก็หมายความว่ามันสัมพันธ์ในเรื่องความสุขสบายนะครับสัมพันธ์ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยมีบ้านมีรถมีปัจจัยสี่พร้อมอ่ะเออประมาณนั้นนะแล้วคุณลองคิดดูดิ การเงินคู่ครองไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะและตำแหน่งอุดมปัสสาวะเกณฑ์โอ้โหใช้ไร <laughs> นะหลังวันที่สิบแปดนะธันวาของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตานะ คือชาวราศีเมษถ้าถ้าดวงเดิมนะครับศุกร์คุณเดินสวยเนี่ย นะเพราะดาวศุกร์เนี่ยคุณลองคิดดูนะตรงธาตุเลยนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของความรักเป็นตัวแทนของกามารมณ์นะครับทีนี้เนี่ยถ้าชาวราศีเมษให้สังเกตเลยว่าถ้าคุณมีดาวศุกร์สวยเนี่ยนะครับ ให้คุณกับดวงชะตาคุณแบบไฉไลเลยนะไปตกในภพดีเรือนดีเนี่ยนะคุณจะโอเคเลยนะครับเพราะว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีเงินที่ไหนมีเงินที่นั่นมีรักนะแล้วไปพบอยู่ในเดือนที่ดีนะคุณลองคิดดูได้ตำแหน่งอุดมนาราเกณฑ์ที่แปลว่าความราบรื่นทีนี้การงานคุณราบรื่นแล้วทีนี้ การงานคุณทำให้คุณมีเงินมีทองแล้วทีนี้นะครับคู่ครองก็อาจจะเจอกันในสายงานก็ได้ถ้าคนที่ยังเป็นโสดอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะหรือบางคนเนี่ยคู่ครองก็ได้เลื่อนยศได้ตำแหน่งค่อนข้างจะดีเลยสำหรับราศีเมษหลังจากที่ผ่านทุกทรมานมาพอสมควรแหละนะตอนที่ดาวพฤหัสตกภพมรณะตอนนี้คุณกำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับคุณคิดอะไรทำอะไรเนี่ยมักจะสำเร็จแล้วนะก็ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีเมษนะครับอีกตัวหนึ่งที่ย้ำให้แบบ สำเร็จเลยคือดาวพฤหัสเนี่ยแหละนะที่เป็นเกษตราธิบดีนะอ่ะต่อไปดาวพระเสาร์ นะเจ้าเรือนการงานนะก็มาอยู่ในเรือนของสุภะนะการงานคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศได้ตำแหน่งมีความสำเร็จนะดาวมันกองเยอะนะตรงเนี้ยดาวต้องบอกว่าดาวค่อนข้างจะกองเยอะก็เลยให้ผลทอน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 กันไปท้ายที่สุดแล้วขอให้มาจับดูที่ดาวพฤหัสเพราะเป็นเจ้าเรือนเกษตรก็จะให้คุณกับดวงชะตานั่นแหละนะครับ นะอ่ะต่อไปดาวพระราหูนะดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนของลาภะนะ นะไปอยู่ในเรือนของสหชะเนี่ยโชคลาภเจอการติดต่อเห็นไหม สำเร็จทุกอย่างราศีเมษตั้งแต่ดาวพฤหัสย้ายนะการติดต่อก็ดีการติดต่อก็ทำให้เกิดโชคเกิดลาภมีเงินมีทองความสำเร็จการเงินเดินสวยการติดต่อดีเห็นไหมการติดต่อดีแฝงเรือนมานะราหูเนี่ยแฝงเรือนมาอยู่ในเรือนของสุภาด้วยนะก็เหมือนแฝงเรือนลาภะมาด้วยอ่ะเออถ้าเรามองระบบของดาวก๊กวิญญาณนะเจ้าเรือนอยู่ไหนแฝงเรือนมาด้วยถ้าเหมือนราหูมาอยู่นี่ด้วย นะนะพอราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะไงนะลาภะนะก็ไปสัมพันธ์นะครับกับในเรือนของตรงนี้โชคลาภความสำเร็จนะมันก็มีเกณฑ์ที่ทำให้คุณเนี่ยประสบผลสำเร็จนะ โอ้โหค่อนข้างจะดีแหละอืมนะตรงนี้ก็คือชาวราศีเมษไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้ก็จะเป็นขาขึ้นของคุณแล้วนะแล้วน่าจะดียาวพอสมควรแหละนะครับเพราะดาวไปกองอยู่ในภพสุภะเนี่ยดีเดี๋ยวพอเดือนหน้ามกราก็เข้าการงานแล้วก็เข้าละกุมภานะสำหรับชาวราศีเมษเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งราศีในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายจะให้คุณกับดวงชะตานะครับก็เป็นในสีที่ค่อนข้างจะฮอตพอสมควรก็ดีพอสมควรแหละนะแต่ในขณะเดียวกันมฤตยูเล็งรักถ้าคนมีเซนส์นี่ก็เซนส์เติมเหมือนกันแหละนะแต่ว่าตรงนี้โหอยู่มาตั้งนานแล้วอะนะก็บางคนก็ชอบเรียนรู้ในเรื่องของวิศวะภาษานะออนไลน์ YouTube ได้หมดนะครับได้หมดนะและดาวอังคารก็เข้มแข็งแล้วนะด้วยมฤตยูด้วยดาวอังคารเนี่ยนะถ้าคนไปในสายของจิตวิญญาณนะค่อนข้างจะให้คุณกับดวงใจและสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมจะทำให้บุญเก่าส่งเสริมให้สำเร็จในเรื่องของลาภผลนะนะครับอ่ะนะครับยังไงก็นะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะสำหรับชาวราศีเมษนะเป็นในช่วงที่ดวงดีเดี๋ยวจะมีดาวพฤหัสเดินขึ้นหน้าถอยหลังตรงนี้คุณก็ไม่ต้องใจนะเพราะว่าเข้าภพดีหมดเลยนะถ้าเดินหน้าก็ตรงนี้ก็เป็นเกษตรนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะจะเดินหน้าถอยหลังคุณไม่ต้องกลัวเลยราศีเมษเนี่ยนะถ้าจะริเริ่มจะทำกิจการอะไรก็ให้คุณกับดวงชะตานะเพราะมันไม่สัมพันธ์อริมรณะวินาศนั่นหมายถึงว่าคุณจะมีตั้งแต่สุภะนะครับกับมราภะสามเนี่ยอย่างเงี้ยให้คุณแล้วนะให้คุณกับดวงชะตาแล้วนะครับก็ยังไงวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะและแสดงความคิดเห็นนะครับผมนะให้ผมมียอดติดตามถึง ห้าหมื่นแปดพัน ในตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกทีหนึ่งนะครับผมนะยังไงวันนี้ก็นะครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะฮะขอให้ผู้ที่มารับฟังคลิปและชาวราศีเมษนะประสบผลสำเร็จคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับมงคลมหามงคลอภิมหามงคลมนตรามหามงคลคาถามหามงคลโปรดเกื้อกูลนะให้ชาวราศีเมษและผู้ที่มารับฟังคลิปประสบผลสำเร็จทุกประการนะฮะเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระดั่งแก้วสารพัดนึกรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ